สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮากะมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องแม่แอมชัดๆ มื้อนี้เฮาว่างแหม ก็เลยมาขายลอตเตอรี่ค่ะทุกคนค่ะ มาขายลอตเตอรี่ที่แก่งคันสูง แล้วก็มาดูคุณย่า มาดู <laughs> ธุรกิจส่วนตัว <laughs> เซาห่วงยาง ก็เลยมาขายลอตเตอรี่น้ำนะคะ อยู่ที่แก่งคันสูงนะทุกคน ห่อนแห้งเลยค่ะ ก็คือว่านี่แหละ นี่เลยค่ะ คนหลายหลายเลยค่ะ เต็มทุกแพ ซึ่งมันกับบ่ได้มีแต่ว่าอันแพเดียวนะคะ มีทุกแพแล้วก็มีแต่ละแพก็มีหลายซุ้ม เต็มทุกแพ สิพาไปย่างไปเบิงในแพ นะคะ นี่ค่ะธุรกิจอันเล็กๆน้อยๆของเราก็คือเช่าห่วงยางนั่นเอง น้องแอมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาลงไปยางเบิงข้างล่างเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยเนาะค่ะ แบบว่าเพื่อนกลับมาเที่ยวกันละค่ะ ตอนนี้น้ำน้ำขึ้นหรือน้ำลงคะ
น้ำลงค่ะ
ตอนนี้น้ำลง <laughs> เด็กเสิร์ฟแห่งครัวอิ่มเอม ตอนนี้น้ำลงนะคะ นักท่องเที่ยวกันหลายหลายเลยค่ะ เยอะมาก เพื่อนกลับมาเที่ยวกันคลายร้อนนะคะทุกคน ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อค่ะ แก่งคันสูงนะคะ ตอนนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าแล้ว โอเคค่ะ เรากลับมาเบิ่งกันนะคะ ลูกค้าก็จะเต็มทุกแพนะคะ ลูกค้าก็มาเต็มทุกแพเพื่อนก็มาเล่นน้ำเนี่ยมากินข้าวแน่นะคะคลายร้อนอันนี้คุณพี่ต้น <laughs> เพื่อนก็มาคลายห่อนกันนะคะ ทุกคนค่ะเมือง เอ่อทุกซุ้มทุกแพนะคะก็เต็มเลย จนบ่มีหมองนั่งนะคะ เขาก็สิมาถ่ายกันเบิงคุณนะคะอู้ คนหลายหลายผู้ใดอยากคลายห่อนก็มาได้เด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจห่วงยางของเราเองนะคะ น้องแอม เนี่ยค่ะ จะเป็นธุรกิจห่วงยางอันเล็กๆหน่อยๆของเราเอง ก็เด็กๆก็เล่นน้ำกัน แล้วก็ผู้ใหญ่เพื่อนก็เล่นน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อค่ะ เด้อแก่งคันสูงนะคะ ที่ชานุมาน ตำบลโคกสารอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเราก็มาเที่ยวกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็สิพายางไปเบิงแพอื่นๆนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาขายลอตเตอรี่นะคะ อีกแพแพหนึ่ง อีกสุ่มหนึ่ง ซึ่งคนเยอะมาก กะเต็มทุกเต็มเต็มทุกสุ่มเลยเลยค่ะ ทุกคนค่ะ มันกะห่อนเนาะ เพิ่นก็มาอาบน้ำมาเล่นน้ำกัน เด็กน้อยแน่ผู้ใหญ่แน่ เราขายเราก็เดินขายแล้วเราก็ ย่างขายตามแพค่ะ อู้เมื่อยเมื่อยห่อนกับห่อน เด็กเสิร์ฟ <laughs> นี่เลยค่ะเขาก็สิย่างไปอีกแพหนึ่ง เราก็จะเดินไปอีกหนึ่งแพนะคะ ทุกคน นี่แหละย่างปืบินปีนโน้นจะเสียนะคะ ย่างขึ้นย่างลง โอเคค่ะบัดนี้เขาก็จะไปหายางขายลอตเตอรี่ให้แล้วกันเด้อ เดี๋ยวจังสิมาบอกกันใหม่ โอเคค่ะ บัดตอนนี้เขาก็ย่างเลาะน้ำข้างล่างพ่อแล้วเมื่อย เขาก็สิขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงร้านแล้วห่อนแห้งเมื่อยเมื่อย บ่ไหวค่ะเมื่อยแห้ง หายางรอขาย <laughs> โอเคค่ะบัดนี้เฮากะสิขึ้นเมื่อก่อนจักบาท ผู้ใดอยากมาเที่ยวนะคะ ที่แก่งเฮาอยู่ที่แก่งคันสูงตำบลโคกสารอำเภอชนุมานกะมาได้เลยตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มหลายแล้วนะคะ เพราะว่ามันฮ้อนเนาะผู้ใดเข้ากับมาเล่นน้ำกันมันฮ้อนเนาะค่ะกะฝากน้ำเนด้วยค่ะคันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งติ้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 งรับทราบข้อมูลก่อนใครด้วยนะคะ บ๊ายบาย